เออ ดูกูได้คนเดียวไม่ได้รอใครจะให้รอใคร ใช้ได้คนเดียว นี่ จะรอ ผู้เล่นอีก โอ้ยต้อนรับฮาโลวีนนะ ไม่ได้คนอยู่บ้านคนเดียว ในคืนนี้น่ะ มันจะสร้างสงบ แต่บ้านไม้อาจจะมีเสียงอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกกลัวได้ คืนนี้อาจจะแตกต่างออกไป เพราะว่า ต้อนรับสู่ ธีมฮาโลวีนในสุดก็ถึงวันฮาโลวีนเราต้องเตรียมอะไรบางอย่างแล้วมาวางลูกเอาไว้ที่ประตูหน้าบ้านกันเถอะได้เลย นะ ว้าว แล้วก็เอาลูกกวาดมาวางไว้หน้าบ้าน เพื่อที่จะได้มีเด็กๆมา จิบเอาลูกอมไป ดูนะที่จะแกะกล่องสยองขวัญ นี่เหรอ ไหนล่ะ อ่ะข้างนอก ดูหน้าโล่งโล่ง ไปดูสิ ปึ๊บ มาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่บ้านสว่างมากเลยเนี่ย มันไม่น่ากลัวเลยอะมันสว่างมากถือว่าสุดยอดยอดเยี่ยม เดี๋ยวขอดูบ้านไปก่อน ว้าว มันสร้างโล่งเหลือเกินโล่งโล่งโล่งมันโล่งมาก เป็นอะไรที่น่าอยู่มากสว่างหวั่นไหวสว่างสว่างสวยหวั่นไหวอะไรเฮ้ยบ้าบ้าโอเค รีบมาแล้วก็จะมา ตกแต่งฟักทองกันนะ มันมีอะไรน่ากลัวแน่นอน วางไว้วางใจได้อ่ายอดเยี่ยมฟักทองดูดีกันเลยทีเดียว ฉันก็เพิ่มเดี๋ยวเสียงมันยังดูเบาๆไปวาง ไปวางฟักทองให้ผู้คนได้เห็นกัน เราไม่ต้องกลัวว่าจะมีอะไรหรอกนะ นี่ดูเหมือนจะเหมาะสมมากแต่พายุกำลังจะ มาหรือเปล่าหยุดแม่ง ก็รอนะ ว้าวมันนู่น ชื่อตกใจ ใจจริง เสียงมันดังอะตกใจเลยแม่ โอ้รู้สึกแปลกทำไมอยู่ดีๆเครื่องซักผ้ามันก็ทำงานเองอะ น่าจะเป็น เด็กๆหรือเปล่าโอ้เด็กๆจริงด้วยสวัสดีที่ออที่ครับสุขสันต์วันฮาโลวีน คุณทำด้วยตัวเองใช่ไหมครับ มันสุดยอดมากเลยใช่ฉันทำเองทั้งหมดเลยอ่ะขอบคุณนะ นายสามารถหยิบขนมไปได้เลยนะจากเช้านั่นน่ะส่วนตามสบายหยิบไปกี่อันก็แล้วแต่ ขอบคุณครับขอให้ เป็นค่ำคืนที่น่ากลัวนะครับไอ้ประตูปิดใส่กู เพราะเขาเป็นเด็กที่น่ารักมาก เอ๊ะไม่อีกแล้วมาจัง ไปสิ ไหนมาดูกันว่าคนนี้จะเป็นใครน่ะ ว้าวขนมหวานเหรอครับ นั่นก็ฟักทองมันรู้สึก เจ๋ท่อ เออแน่นอน หนูสามารถหยิบได้เลยนะ หยิบลูกอมแคนดี้ตรงนั้นได้ ขอบคุณแต่ผมลาก่อน ว้าวเขาดูเงียบมากเลยอะแบบพูดน้อยเหลือเกิน ยังไงก็ตามนะ ตอนนี้ เรากำลัง ต้องเอาผ้าไปซัก นั่นเอง เอาซักแล้วเหรอเอาผ้าไปตากโอเค ซักแล้วซักแล้วเอาผ้าไปตาก มีคนมานี่อะไรอ่ะ มีคนมาอีกแล้วมาทีจังเลยอ่ะดูซิครั้งนี้เป็นใครสวัสดีโคสสวัสดีคุณฟักทอง อุ้ยนั่นมันอะไรเนี่ย มัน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 กำลังทำลายของเราหรือเปล่า เอาตายแล้วไฟดับเลย แล้วเราต้องไปเปิดไฟใช่หรือไม่ เราต้องไปเปิดไฟจริงๆด้วย ไหนขึ้นสิ ตรงไหน ปาด ไป โอ้โห <laughs> แล้วเราอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอ ทำไมมันเงียบจัง ออกไป อ้าว อ้าว เดินลักษณะไม่ได้นะ แล้วหลุมศพเต็มเลย เรียบร้อย ต่อไปก็กลับบ้าน ไอ้เชี่ย มาเร็ว วิ่ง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  ว้าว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  แล้วหันหลัง อย่าหันหลัง หันหลังไม่ได้ อย่าหันหลังเลยขาด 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 <laughs> มีวิ่งติดด้วย <laughs> วิ่งติดทำไม วิ่งติดทำไม เอาค้อนทุบหัวผีเอา เอาค้อนมาทำไม เนี่ย เปิดหน้าต่าง ไอ้เชี่ย กูเล่นคนเดียวเลยนะ ดีนะหน้าต่างมีแค่สามบาน ไม่ใช่หายเลย <laughs> ไม่หายเลย เพลงนั่งหน่อย เปิดแต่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  ฟักทองหรอเป็นสาวฟักทองหรอเออไม่กลัวหรอกเองยังไม่น่ากลัวเท่ากับสโนว์แมนเลย แล้วมาแต่ฝั่งซ้ายไป สองหนึ่ง เรียบร้อย ฉันคิดว่ามันจบลงแล้วนะ จริงครับป่ะ ไปจุดเทียนกันเถอะบางทีมันอาจจะทำให้บ้านปลอดภัยขึ้น โอ้สว่างโล่งขนาดนี้ <laughs> สว่างโล่งขนาดนี้เห็นจุดเทียนอีกเลย จุดก็จุดเพื่อความปลอดภัย เปิดเปิดเปิด โอเค น่าจะช่วยได้นะ เออ มาดูใต้เตียงกันเถอะเพื่อความแน่ใจต้องดูใต้เตียงด้วยนะเป็น เฮีย เดี๋ยวมันก็มาข้างหลังหรอก ดูได้เตียงเบี้ยไม่ใช่เด็กน้อยนะ โอ้หน้ามาแล้วนะมึง โอ้หน้ามาแล้ว ตุ๊กตาหมีจากไหนอะ <laughs> น่ารักว่ะน่ารัก กอดหน่อยได้ไหมอะ Why Why คือเราคง อะไรอะ ต้องการหน้าต่างเหรอ มีก็มาอยู่บริเวณแถวนี้ อยู่หลายชิ้น มึงเรียกมาว่าก้อนหรือ อยู่หลายชิ้นหลาย เอ่อ หลายไม้อะไรสักอย่างมันหลายก้อนไม้เป็นก้อนว่าจะนี่ หลายชิ้นหลายอันก็ได้แม่งหลายก้อน เว้ย กันไม่อยู่แล้วจ้าเสียต้องหนีแล้วแหละ โอ้ย โอ้ย ถือค้อนไว้ก่อน รถบัสรถบัส รถบัส เนี่ยรถบัสไม่รอกูเลย ไม่ มันก็เลยเห็นคนวิ่งมาเนี่ย เดี๋ยววิ่งได้เท่านี้ อะไรไหม อะไร อ๋อ ใครแล้วมั้งกว่าจะมาถึงเรา <laughs> วิ่งไปหันหลังเลย บ๊ายบายเราช่วยด้วย ฉันโดนฟักทองไล่คุณสามารถวิ่งสลับได้ คนนี้มันสำเร็จแล้ว คนนี้ไม่ปีศาจฟักทองสำเร็จแล้ว เย้จบแล้วเว้ยโคตรใจง่าย จะลืมไปเล่นกันด้วยแหละ แบบนี้สนุกมาก ต้องไปเล่นนะ มันไม่ได้มีแค่แบบนี้แบบเดียว ยังมีหลายแบบ ดูดิว่าธีมคริสต์มาสมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่านะ